Papi, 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 papi. Te gusta el, te traigo el Lorna, a ti te encanta el, qué rico el sabroso, y a ti te va a encantar. Te gusta el, te traigo el Lorna, a ti te encanta el, qué rico el sabroso el, y a ti te va a encantar. Suavemente, suavemente, yo, así tienes que hacerlo slow con el dembow, al son del flow, arriba, arriba, arriba otra vez. Suavemente, yo, mueve el cuerpo, así tienes que hacerlo slow con el dembow, al son del flow, arriba, arriba, arriba otra vez.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ GG Ford จี๊ดจ๊าดค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ แน่นอนค่ะ เจอกับ GG จะต้องมีรถมารีวิวให้ดูกันนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะนำเสนอเลยนะคะ แต่งจัดหนักจัดเต็มแบบตาแตกมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าชุดแต่งว้าวทุกจุดนะคะ ดูรู้สึกแบบแวววาวมากๆเลยนะคะจีจี้ชอบมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็รุ่นที่จีจี้กำลังจะรีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันนั่นก็คือ Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็นขับ 2 นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ให้ลูกค้าได้เลือกถึง 4 รุ่นเลยสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะได้รุ่นนี้นะคะ โทรมาสอบถามกันได้เลยตามเบอร์ที่จีจี้ขึ้นไว้ให้ 0656485656 จีจี้ฟอร์ดจี๊ดจ๊าดนะคะ ก่อนที่จะไปดูจีจี้รีวิวนะคะ ฝากกดติดตามช่องให้กับจีจี้ด้วย ถ้าเกิดว่าถูกใจยังไงก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะจีจี้จะรีวิวเฉพาะชุดแต่งนะคะ สไตล์ของปีนี้สำหรับ Next Gen Wildtrak เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะสำหรับรุ่นนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,040,000 กับ 9,000 บาทนะคะ แล้วก็เพิ่มค่าสีอีก 10,000 บาท ราคาจบอยู่ที่ 1,050,000 กับ 9,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ โอเคสำหรับชุดแต่งนะคะที่จีจี้ติดให้กับลูกค้านะคะ ที่เปลี่ยนไปก็คือจะเป็นตัวกระจังด้านหน้านั่นเองนะคะฮิตมากๆเลยสไตล์ปีนี้นะคะ เราจะใส่เป็นกระจังหน้า V6 นะคะ ตัวนี้แล้วก็ลูกค้าเล่นสีค่ะสำหรับตัว FORD Ford ตัวนี้จะเป็นตัวนูนขึ้นมานะคะ เป็นสีดำตัดกับสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวกรอบกระจังเนี่ยก็คือจะเป็นสีดำด้านค่ะ คือสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังคงความเป็น Wildtrak อยู่ก็คือตัวกันชนด้านหน้าตัวนี้ยังเป็นสี Glossy Black อยู่นะคะ ก็คือเปลี่ยนเฉพาะตัวของกระจังด้านหน้านั่นเองค่ะ แล้วอีกหนึ่งจุดที่ใส่ให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นตัวสกู๊ปฟิตนะคะทำไมถึงเรียกว่าสกู๊ปฟิตเพราะว่าเป็นฟิตเต็มฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำด้านค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวม้าค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวม้ามัสแตงคือจะมีอยู่ 2 แบบก็คือจะเป็นทั้ง มีให้เลือกทั้งตัวม้ามัสแตงหรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นตัวแรดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าแต่ละคนเลยนะคะ สามารถบอกจีจี้มาได้จัดให้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาอีกหนึ่งส่วนค่ะ ตัวนี้ติดให้ทุกคันเลยนะคะสำหรับตัวครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ ลูกค้าสำหรับไฟหน้าของคันนี้เขาจะเป็นไฟหน้า LED นะคะ แล้วก็จะมีไฟวิ่งกลางวันให้ Daytime Running Light ตัว C Cam ตรงนี้นะคะ คือสวยมากๆค่ะลูกค้า ใครที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้บอกเลยว่า Ford ไม่ว่าจะเป็น gen เก่าหรือว่า gen ใหม่เนี่ยใส่ชุดแต่งอะไรก็คือสวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวไปดูด้านข้างพร้อมๆกันนะคะสำหรับตัวด้านข้างเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าที่เปลี่ยนให้กับลูกค้าไปนะคะ ที่ใส่เพิ่มก็คือจะเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันค่ะ ลูกค้าจะเลือกแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลย มีให้เลือกทั้งสีดำด้านนะคะ หรือสีดำเงา หรือขนาดที่เล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ มาอีกหนึ่งจุดค่ะที่จะต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าทุกๆคันเลยนะคะ นั่นก็คือจะเป็นตัวแม็กกับตัวยางนะคะสำหรับตัวแม็กนะคะที่ใส่ให้กับลูกค้าเนี่ยจะเป็นแม็กขนาด 18 นะคะ ลูกค้าตัวนี้มีหลายลายให้ลูกค้าเลือกหรือว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นยี่ห้อไหนบอกจีจี้มาได้เลยนะคะ หาให้ลูกค้าได้หมดเลยค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เงื่อนไขเดียวกันเลยค่ะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็มีบริการส่งมอบให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เซลล์ใจดีแล้วก็คุยง่ายด้วยนะคะ โอเคสำหรับยางคันนี้นะคะ ซีรีส์ยางที่ลูกค้าใส่ให้กับลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์อยู่ที่ 265/60 R18 นะตัวนี้ก็คือว่าเป็นยาง AT นะคะ ก็คือวิ่งได้ทั้งทางเรียบ แล้วก็ลูกค้าอยากจะเป็นแบบสายลุย ตัวนี้ก็คือได้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะสำหรับด้านข้างเดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านบนเลยนะคะ นี่สวยมากๆเลย อยู่ทางไหนดี ทางนี้นะโอเคสำหรับด้านบนนะคะ ติดในส่วนของแหลกหลังคานะคะ ยี่ห้อนี้เป็นแฮมเมอร์เลยนะคะ ใส่ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าแบบกระบะอาจจะเอาไว้นอนนะคะ ส่วนด้านบนเอาไว้ของได้นะคะ ตัวนี้ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ถือว่ากำลังในการที่ลูกค้าจะเอาไปลุยเนี่ยคือว่าได้เลยในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดหลักๆ ลูกค้าใช้งานในเมืองตัวนี้จีจี้แนะนำแล้วก็ตอนนี้รถมีพร้อมส่งมอบเลยนะคะ โอเคมาอีกหนึ่งจุดค่ะ ก็คือจะเพิ่มในส่วนของตัวเบ้ากันรอยนะคะ ตัวเบ้ากันรอยเนี่ยคือก็เอาจะไว้แบบเราติดไว้เพื่อกันรอยเล็บผู้หญิงจะเล็บยาวใช่ไหมคะ บางทีมีพวงกุญแจหรือของอะไรอย่างเงี้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กผู้หญิงจะมีอยู่ตรงนี้กันรอยได้เลยนะคะ แล้วมาอีกหนึ่งจุดค่ะสำหรับบันไดข้างปีนี้จีจี้ติดให้หลายคันแล้วนะคะสำหรับตัวบันไดข้างปีนี้ถือว่าฮิตมากๆเลยสำหรับบันไดข้างแฮมเมอร์นะคะ แล้วก็รุ่นนี้ที่ลูกค้าใส่เนี่ยจะเป็นรุ่น Shadow นะคะชายสเต็ปนะคะ รุ่นนี้ดีมากนะคะ ลูกค้าคือสวยมาก เขาจะมีโลโก้แฮมเมอร์ตรงนี้แล้วก็พร้อมตัวเต็มตรงนี้เป็นสีแดงนะคะ สวยมากค่ะลูกค้า ถือว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆนะคะ แล้วก็ตัว rack หลังคาเนี่ยจีจี้เพิ่งใส่คันนี้เป็นคันแรกเลยนะคะสำหรับตัว Hummer ลูกค้าก็เลือกมาค่ะ แล้วก็หาของให้กับลูกค้า แล้วยังไม่จบค่ะสำหรับชุดแต่งที่แต่งเพิ่มนะคะ ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ตัวนี้มีลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นร้อยๆลายเลยนะคะ หรือลูกค้ามีลายที่ลูกค้าถูกใจ ก็สั่งบอกจีจี้มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดให้ เพราะว่าร้านที่ทำสติกเกอร์เนี่ยก็มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนะคะ ที่จีจี้ไปดีลไว้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลายสีเทานะคะ ไล่ไปเลยเทาอ่อนเทากลางนะคะ แล้วก็ถึงตัวดำไล่นะคะ สวยมากนะคะ เป็นสีแบบไล่ step แล้วก็ตรงนี้เป็นคำว่า Ranger นะคะ หรือลูกค้าอยากจะได้เป็นชื่อของตัวเอง ก็สามารถทำให้ได้นะคะ มาอีกหนึ่งจุดค่ะสำหรับจุดนี้ขาดไม่ได้เลย ใส่ให้ทุกคันเลยนะคะ ที่ลูกค้าเห็นสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ กระจังหน้า V6 ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะคะ เปลี่ยนแม็กยางสไตล์แบบนี้ จะเป็นสไตล์ของจีจี้เลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าชอบสไตล์นี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย และอีกหนึ่งจุดที่ใส่ให้เปลี่ยนให้ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ สวยงามมากๆค่ะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะกับสไตล์การแต่งรถของ GG Ford จี๊ดจ๊าดหวังว่าคงจะถูกใจลูกค้าหลาย ๆ คน ใครที่อยากแต่งรถสไตล์นี้หรือมีแนวไหนอยากจะให้จีจี้ได้แต่งกันนะคะ แล้วก็เอามารีวิวเนี่ยลูกค้าแนะนำกันเข้ามาได้เลย หรือใครสนใจอยากจะตีรถเก่านะคะ ได้ราคาดีจีจี้ก็จัดให้ได้เลยนะคะใครอยากจะเอารถเข้าสู่บริการนัดมาได้เลยเดี๋ยวจีจี้ทำการนัดหมายให้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของชุดแต่ง ไม่ว่าจะซื้อรถใหม่หรือว่าจะแต่งชุดแต่งเพิ่ม แจ้งจีจี้มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องจีจี้ฟอร์ดจี๊ดจ๊าดด้วย วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ บ๊ายบาย